อุ๋มอิ๋มนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ้มจ้า
น้องอิมจ้า
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะจ้า คุณผู้ชมจ้าก็คือว่าน้องอุ๋มกับน้องอิ๋มเด้อจ้าเปิดไปเห็นคลิปหนึ่งไหมจ้าเพื่อนเอาบักม่วงหน่อยนี่มาทุบๆให้มุนอุยปุยแล้วก็เอาไปก้อยใส่ปลาแดกกินอืมน้องอุ๋มอิ๋มเห็นแล้วทนไม่ไหวไหมจ้าน้ำลายแตกพากๆกันเลยพากัน
แมนจ้า
ไปเอานี่เลยเด้อจ้าบักม่วงหน่อยมาเด้อจ้าไปเก็บมาเด้อจ้าคุณผู้ชม
ช่วงนี้บักม่วงหน่อยหลายเด้อจ้า
แม่นแล้วจ้าอุ้ยน้องอุ๋มอิ๋มก็สิเอามาเฮ็ดเมนูบักม่วงน้อยทุบแล้วก็ก้อยใส่ปลาแดกแซ่บๆเด้อจ้า
ป๊า
ถ้าเบิ่งเด้อจ้าว่ามันสิแซ่บคือจังที่เฮาคิดไว้บ่เด้อจ้ากะสั่นเฮาไปเฮ็ดกันเลยจ้า
ด
ขั้นตอนแรกปาดบักม่วงเพื่อสิเอาในออกจ้า อือหือแค่เห็นกันน้ำลายแตกแล้วจ้าคุณผู้ชม พอเฮาปาดเสร็จแล้วก็แกะในบักม่วงออกเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปเอาเกลือใส่แล้วก็สิย่องๆให้บักม่วงกับเกลือเข้ากันจ้า ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิใส่น้ำเด้อจ้า แล้วเฮาก็สิแช่น้ำเกลือไว้จักหน่อยเพื่อสิให้ยางบักม่วงออกจ้า เทน้ำทิ่มจ้า แล้วเฮาก็สิเอาเกลือใส่อีกเที่ยหนึ่งย่องๆคือเก่าจ้า เทน้ำใส่แล้วก็แช่ไว้จักคราวเพื่อสิให้ยางบักม่วงออกเบิดจ้า เทน้ำทิ่มเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิทุบบักม่วงให้มุนอุ้ยปุยเลยจ้า ก็สั่นเฮาไปก้อยบักม่วงทุบกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกใส่น้ำตาลจ้า พริกผงจ้า ข้าวคั่วจ้า ผงนัวจ้า เกลือจักหน่อย แล้วเฮาก็สิใส่ปลาแดกจ้า ปาดใส่ลงไปเลยจ้า แล้วเฮาก็สิใส่หอมแดงจ้า คนๆให้เข้ากันจ้า ปาดทิโท ก็เป็นตาแซ่บแท้เอาเป็นว่าเฮาไปกินกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้าคุณผู้ชมสำหรับเมนู บักม่วงน้อยทุบก้อยใส่ปลาแดกแซ่บๆจ้า ปาดหอมปลาแดกอีหลีจ้ามื้อนี้กะพี่เพชรก็มากินน้ำคือเก่าเด้อจ้าเพราะว่าของแซ่บจ้าบ่ต้องแปลกใจเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ บ่แม่นสิแก้ข่าวได้ยินว่าก้อยก้อยแล้วว่ามันก้อยงัว บอกว่าโอ๊ยบ่ได้แท้มันก้อยบักม่วงว่านี่แหมโอ้ยเอาเอากินคือเก่านั่นล่ะ
เฮาก็สิมากินเลยเด้อจ้าปาด
ตอนใหญ่เครื่องเน้นๆจุใจ
อืม สงวะสงวะเลยจ้ะ
เป็นไงลูก
แซ่บจ้าคุณผู้ชม
อืมต้องกินกับเคียงหลายๆ
รู้สึกว่ารสชาติทั่วถึงจ้ะ
อืม
เขากับปลาแดกได้ดีอีหลีจ้ะ การแนะนำด้วยจ้าผู้ใดที่มักน้ำจิ้มแบบใดกะเฮ็ดตามใจเจ้าของเลยจ้า
ส่วนผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ในคลิปเราก็มีวิธีบอกเด้อจ้า
แม่นจ้ะ
โอ้ยเหงื่อแตกแล้วอีนางหนึ่ง ยอมแพ้เขาบ่ล่ะ
อืม
อืม
จังไดก็บ่ยอมจ้ะ
พี่เพชรก็บ่ยอมคือกันล่ะ
แซ่บ
อืม อื้อหือ
แซ่บนัวสุดยอดจ้ะ อือหือ แซ่บจนเหงื่อแตก ต้องเอาเครื่องละลายจ้ะ
งาม
มันจังแซ่บคัก อืม
เป็นไงลูก
สุดยอดอีหลีจ้ะคุณผู้ชม แบบ สวะสวะเลยจ้ะ อืม
อ้า
ถึงอะไรก็คือเปรี้ยวแล้วจ้ะเผ็ดนำ เป็นจังไหนจ้าสองคนนี้ คือบ่ปากบ่เว้าเลยแซ่บจ้ะจอจัดหัวแต่ยำแล้วเมื่อกี้จ้ะ
อ้าย นี่ล่ะ เขาเอิ้นว่าส้มจนตาสิบอด <laughs>
กะแนะนำเด้อจ้าไผมักสมก็กินสมเด้อจ้าผู้ใดบ่มักสมก็กินบ่สมนั่นแหละจ้า
อือ
อิหยังก็คือว่า เฮ็ดได้น้ำจิ้มสองวิธีก็เฮ็ดได้เด้อจ้า ก็คือวิธีหนึ่งก็เฮ็ดแบบผงได้จ้าวิธีที่สองเฮ็ดแบบกินน้ำก็ได้เด้อจ้า คุณเอาอีหยังนี่อุ๋มโอเคจ้าคุณผู้ชม สำหรับคุณผู้ชมท่านใดได้อจ้าที่อยากให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดอีหยังกินได้อจ้าหรืออยากให้น้องอุ๋มอิ๋ม กินอีหยังอ่างได้อจ้าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกน้องอุ๋มอิ๋มนั่นในได้อจ้ามื้อนี้เฮาก็สิลาไปแล้วได้อจ้า แซ่บแห้งได้อจ้าเมนูนี่ ยกโป่งให้เลยจ้ามื้อนี้เฮาก็
ฝากกด อ๋อโอเค
โอเคโอเคพี่เพชรรอเลยจ้า
แล้วแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทุกคนนำแน่เด้อจ้า
แม่แล้วจ้าสำหรับมือนี้เฮาสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมือหน้าจังเสมาพอกันใหม่
สวัสดีจ้าบ๊ายบา
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ย
บาย
โอ้